สวัสดีครับ วันนี้เรามาสุ่มตัวเกียโรเกียโรกันนะครับผม ก็จะมาลอง test สุ่มเลยครับ ไม่รอช้า เพราะว่าเราดองตั๋วดำไว้เยอะมาก ไป เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มีตั๋วดำอยู่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบนะครับ เราจะมาสุ่มตัวที่มีตาเดียว ตัวละครใหม่ หก วัน ยี่สิบสอง ชั่วโมง เกียโรเกียโร โอเค ก็จะมีโอกาสเกิดเกียโรโซนิกแคทคอมมันเตอร์ ราชาทะเลลึก ซุปเปอร์ดักไซปะ สุ่มเลยจับ โอ้โห ประมวลผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปะ ถ้าออกมาสีเหลืองตั้งแต่ใบแรกแล้วก็ โอ้โห นี่ตัวอะไรนี่ โอ้โห เป็นโกลเด้นบอลนะครับ สีทองเหมือนกัน เฮ้ย เขาบอกว่าเป็นสูตร กลับไปเก็บไอเทมก่อนนะครับ กูคืน อ่ะ เรียกคืนทรัพยากรนะครับผม ก็ถ้าใครลืมเล่นนะครับ ก็ให้แนะนำกดอันนี้กับกดอันนี้ อันนี้นะครับ สามอันเทคนิคเราจะมาดูก่อนว่าสามารถอะไรได้บ้าง อ่ะ รับก่อนหนึ่งใบ ถ้าครบ สามสิบ ครั้งก็จะได้ตัวนี้ ห้าสิบ ตัวนี้ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้องครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งก็จะได้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาสุ่มกันก่อนแบบว่า ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอครบครับ คิดว่าได้เลย เพราะว่านี้มากับดวง ดวงสีม่วงนะครับ โอ้โห ครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวไปกันแบบรวดเร็วเลย อุ้ย เขาออกมาสีสอง สีม่วงสองตัวพร้อมกัน อืม ไม่มีสีทองเลยนะครับผม ได้แต่ตัวกากๆนะ อ่ะ มาต่อสีดำนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เราลุย ขอให้ได้ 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 โอ้ สีม่วงอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไร นี่น่าจะแบบ ครั้งที่สามเอง โอเค ไป สิบใบ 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 ขอให้ได้ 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 โอ้โห สีม่วงอีกแล้ว ครั้งที่สี่ ไม่มีวิแววสีทองเลยอ่ะ อันจริงๆอยากได้สีทองนะ ขอให้ได้สีทอง ไปครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ แต่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนแรกเรามี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ เหลือ สองร้อยสามสิบเอ็ด เออ น่าจะมาเจ็ดครั้งแล้ว มา ลุยต่อครับ มาสุ่มกันต่อ โหย แม่งเกลือชัดๆเลยอ่ะ แม่งไม่ได้สีทองเลย เซ็งมากครับ ท่านผู้ชม มีแต่สีม่วงออกมา แต่ตอน ตอนนั้นนะครับ เขาบอกว่าให้ไปสุ่มไปวันที่สองอะไรเงี้ย มันจะได้ของสีทองเอ้ย สีทอง สีทอง เฮ้ย ข้าคือคนที่พวกแกตามหาร่างสมบูรณ์แบบแห่งมนุษย์ยุคใหม่ เชี่ย คนละทองกันครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้อยู่นะ จบกันเลย แม่งออกมาคนละทอง ไปส่งมันนี้ก่อน ให้มันหมดไปเลย สามใบ มันคงไม่ออกติดกันแบบนั้นหรอก อ่า เราใช้เทคนิคนี้ครับ เพื่อ เพื่อแบบว่า เราจะได้แบบสีทองไง มันจะแบบว่ามีสีทองออกมาแล้วตัวหนึ่ง แล้วต้องเว้นไปอีกสองครั้ง เพื่อให้ได้สีทองใหม่อีกตัวหนึ่ง อ่ะ งั้นกูใช้เทคนิคนี้เลย อ่ะ ไปครับ โอ้โห เซ็งมากอ่ะ ไม่มีวี่แววเลยอ่ะ โอ้โห เป็นอย่างที่เขาบอกกันจริงๆว่า เปิดสี่ เปิดวันแรก ช่วงเวลาแรกๆเนี่ย เกลือแน่นอน เกลือ เกลือจริงๆนะครับ แม่งไม่มีวี่แววจะได้เลย โอ้โห แม่ โอ้ เกลือมากอ่ะ ไปเปิดสีแดงแก้ขัดก่อนเดี๋ยว แบบว่าคั่นเวลา เพื่อให้ตัวล็อต เอ้ย สีทอง ไม่ว่าแกจะเป็นใครก็ไม่สามารถหนีออกไปได้ เชี่ย โอ้ เมื่อกี้น่าจะเปิดไอ้ช่อง ช่องตัวดำนะ เดี๋ยว โห แบบเซ็งอะ เซ็งเลย เซ็ง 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 สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง โอ้ สีม่วง มันจะมีโอกาสที่ออกสีทองติดต่อกันไหมท่านผู้ชม แบบว่าออกติดต่อกันพร้อมกันสามครั้งอะไรเงี้ย ใครกล้าขยับตัว อือหือ ไม่มีใครกล้าหรอกครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เลยสักตัว อุ๊ย มนุษย์ได้สร้างมลพิษ มลพิษเนี่ย ผมว่าเป็นวัคซีนแมนแล้ว โอ้โห เฮ้ย เสียแบบเสียเลยนะเนี่ย อีกสี่ครั้งอะครับท่านผู้ชม ถ้าสี่ครั้งนี้เราไม่ได้เราก็เกลือ ทำไมเราเกลือกันอย่างเงี้ย เกลือเกิน ไม่มีจริงๆนะเนี่ย ไม่ออกสีทองเลย ไปสีทอง แต่เมื่อกี้ออกไปสามตัวนะครับ โอ้โห เรา เราจับสีทองมาสามตัวแล้วนะ อือหือ ไม่อยากได้อ่ะ อ่ะ จี ไม่เกลือ ไม่อยากได้เกลือ โอ้ ขอร้องแหละ ขอร้องแหละ ไม่เอาเกลือนะ เกลือมีเยอะแล้ว ไม่เอาเกลือนะ โอ้โห เกลือ โอ้ เกลือชัดๆเลย เกลือ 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 แป๊บนึงนะครับ ผมดูก่อน โอ้โห การันตี เป๊ะ เป๊ะเลย เป๊ะ เป๊ะ กูจะรับดีไหมนี่ อืม เอาไงดี เอาไงดี เอ้ย รับไปแหละ โอ้ เกลือครับ ไหนดูดิ โลกใบใหม่ที่สร้างปีศาจเป็นหลัก โอ้โห ตัวจากเทพ มาแล้ว โอ้โห คอมโบกับจักรพรรดิเด็ก สุดท้าย เกลือตามที่ ตามที่บอกนะครับ อือหือ สุดยอด สุดยอดเกลือ สุดท้ายช่วยกดไลค์เป็นกำลังเกลือให้เราผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่คอยติดตามมา ขอบคุณครับ